เป็นไหม มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะป้าของป้าเอ๊ะป้ามีความรู้สึกว่ามันเคยเป็นนะ เปิดแสงแฟลช เปิด เดี๋ยวป้าขั้นก่อน ตาเสร็จก็ยังเป็นเหมือนอะไรติดติดคาคานิดๆหน่อยๆป้าก็เลยหยอดยาเปิดตาค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหนูนาเปิดตาไว้เด้อขอบเดี๋ยววันนี้ รีดผ้าอีก จะได้รีดผ้าเหมือนกันแล้วแต่ว่านู่นอะ ช่วงบ่ายๆ ไลฟ์ไปรีดผ้าไปด้วย มันเมื่อคืนมันจะอาเจียนตั้งแต่เมื่อคืนมีความรู้สึกเอ๊ะทำไมเรา เหมือนอยากจะอาเจียนแบบขึ้น กินยาไปด้วยแล้วก็ต้องกินด้วยรองท้องเหมือนกับกระเพาะจะไม่เป็นอะไรพูดไปแล้วก็ยังพูดไม่จบอันของอันคุณกิฟต์น่ะ ป้าก็เห็นด้วย เพราะว่า บางคนนะไปไปไปแล้วก็ไม่มีเวลาแล้วก็เปิดตาให้กันอย่างเงี้ยอย่างคุณไป เหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะ เป็นไงคุณชนาพรลงแล้วเหรอเปิดประตูนะ ถ้าเปิดประตูมาลมจะเข้ามาเยอะอยู่แต่ละว่าละอุความร้อนอยู่ในห้องนะแม่เป็นไอเบาๆ มาถึงนี่สาวแลเมื่อรู้ว่าไม่มีคนมาอยู่แล้ว ไม่มีคนมาเราก็จะรีดผ้า มาเด้อ กดอยู่ขวามือนี่จิ้มเข้าไปนี่จึ๊กแล้วกดขวามือเนี่ย ก็สิได้การตั้งค่าพวก แล้วเสร็จแล้ว แกก็มาบอกว่า ของสาวแหล่ถึง2 เดือนนี่ยังเพิ่งเริ่มไลฟ์ เขามีอีกคนนึงเขาจะนับเหลือเกินนับคอมเมนต์ของเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้ รีดผ้าอีก จะได้รีดผ้าเหมือนกันแล้วแต่ว่านู่นอะ ช่วงบ่ายๆ ไลฟ์ไปรีดผ้าไปด้วยเนาะเราก็เลยซับมันออก ค่อยยังชั่วไอ้ที่ว่าเคืองตาข้างเนี้ยมันก็ไม่เคืองแล้วพาลูกชายกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้ รีดผ้าอีก จะได้รีดผ้าเหมือนกันแล้วแต่ว่านู่นอะ ช่วงบ่ายๆ ไลฟ์ไปรีดผ้าไปด้วย สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้ยตามัว ว่าโอ้ยวันนี้คิ้วดำ เหมือนมันยังขึ้นไม่เยอะอยู่อะเนาะทักทายเดี๋ยวให้เยอะๆก่อนแล้วค่อยขึ้น เพราะว่า ถ้าเวลาได้ ป้าบ้านแหล่ อ๋อเร่ง เราจะได้เร่งคอมเมนต์ทันกันพันกัน ได้เร่งคอมเมนต์เนี่ยถึงเวลาจะขึ้นนี่แล้ว ก็ต้องมาขึ้นอย่างเงี้ย ขึ้นเสร็จ กินยาแบบแก้เวียนหัวเหมือนสแปมมันเหมือนหุ่นยนต์ไปทำอะไรอย่างเงี้ยทำโดยปกติ แกก็เลยโดน แกมาพูดให้ฟังทั้งหัวเราะทั้งเสียดายรู้อยู่หรอกว่าเสียดายน่ะแต่แกทำผิด ตอนนี้ยังไม่รีบหรอก งวกหน้างวกหลังมั่งไม่ได้ กำลังกินยาอยู่ คุณบอ คุณวนาลี คุยอ๋อ มันคือเลื่อนไปเลื่อนมาแท้ ตาเหมือนกับว่า อะไรมันติดที่ตานี่แหละเราก็เลย เอายาหยอดตามื้อเช้า ยาหยอด เฉพาะเร็ว มันก็ดีไป ต้องระวัง ระวังเซสชั่นหมดอายุระวังเขาตรวจสอบข้างหลังเหมือนแอร์ ไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้ว เอาเชื่อมต่อโดยไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วมันใช้ได้เหรอ ดูสิมันจะใช้ได้ไหม ก็ไม่ได้อีก ยอดของตัวเองด้วยจะมีโปรไฟล์หลายโปรไฟล์ซึ่งเป็นคนคนเดียวกัน เป็นเจ้าของ ใช่ไหมวนาลี คุณวนาลีอาบน้ำเลยสาวแหล่ร้อนก็เล่าสิมาขอน้ำข่อยอาบเด้เจ้าอย่าไปเหาะเราเด้อะไรก็ไม่อยู่ไงก็จะได้ไลค์จะได้อะไรห่วง เดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวพี่ๆน้องๆจะบอกว่ากินอะไรไม่รู้จักกิน นั่งเมื่อวานน่ะเดี๋ยวป้าขอเคลื่อนโต๊ะแป๊บหนึ่ง นึงก็บอกว่าถ้าได้100ไลค์ จะได้ แก้ไขมันจะนอนน้อยแล้วก็จะเวียนหัว เป็นเหมือนเมื่อวานได้คอมเมนต์ได้ไม่มีปัญหาไอ้ตัวนี้เราก็จะดันตัวเราไปเอง ค่ะเราก็มีหลายตาอยู่ทีนี้ก็ไปช่วยว่าถ้าไม่พิงเนี่ย มันก็อยู่ไกลเนาะพิงให้มันสบายหลังหน่อยเพราะว่านั่งบางทีหลังค่อมจนหลังค่อมเลยคุณยายสุขไปวัดมาต้องระวัง ระวังเซสชั่นหมดอายุระวังเขาตรวจสอบข้างหลังเหมือนแอร์ คุณวนาลีตอบกลับ คุณวนาลี คุณอิงออนตอบกลับคุณวนาลีข้างบนมันวนาลีตอบกลับนั้นคนนี้คอมเมนต์มาตัวเองก็กระโดดมาคอมเมนต์ที มันมีงานอะไรให้ทำเยอะแยะไม่ใช่ว่าขนาดตัวเล็กไม่อยู่นะยังยุ่งตั้งแต่เช้า เฉพาะเร็ว มันก็ดีไป ป้าพิษไลฟ์สดห้องไหนเนี่ย ห้องไอ้นี่มันบอ เป็นห้อง วันนี้มีคนมาทักบอกว่า ป้าสวยจังโอ้ยหน้ากากค่ะ เอาอะไรล่ะ แต่ข้างหลังของป้ามีคุณชนาพรอยู่ กับ สุพิษ หนึ่งก็บอกว่าถ้าได้100ไลค์ จะได้ ต้องระวัง เซสชั่นหมดอายุระวังเขาตรวจสอบข้างหลังเหมือน ต่างทำบุญเนาะ ตรงไหนร่วมกันทำบุญได้ก็ร่วมไป เผื่อจะได้เจอกันอีกชาติหน้าชาตินี้ก็เจอกันแล้วเนาะเลย มีขาหมูกินกับข้าวต้ม เอามานั่งกินเลย ตอนไลฟ์นั้นก็กินเน็ตอีกตัวนี้ก่อน เอาไว้ช่วย เวลา สัญญาณไม่ค่อยดีโอ้ ด้วยความถนัดของเขาเขาก็ไปทางโซนนั้นของเฮานี่แล้วอันแค่นั่งคัดตมาดกับพ่อแห้งแล้วแค่อาจึง ขาติดกันออกชมพูโอ้ย มันน่าซิดเหลือเกินก็เลยเอาเอฟเฟกต์ช่วยหน่อยตื่นเจ้าของจ้ะ วันนี้ก็ เป็นวันพักผ่อนเนาะไปทำบุญทำทานกันหลายคนโอ้มีแต่ทำบุญเข้าไปเจอผ้าป่า 3-4 กองวันเนี้ยเข้าไปสาธุกับ ขนาดไม่มีคนกวนคนอะไรเราบอกโอ้จะได้นอนตื่นสายที่ไหนได้ ตื่นเช้าอีก ตื่นเช้าก็ สิริวัลตอบกลับว่านาลี แต่งไปให้ใครดูล่ะคะให้ป้าป้านี่แล้วเบิงเนาะเอาไอ้นี่ก่อนเอาสัญญาณอยู่ข้างนอกว่าสัญญาณ ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ เห็นเขาอยู่ทั้งไทยทั้งอังกฤษละอันใดใดก็ใส่ลงไป เผื่อจะได้เปิดมุมมองการมองเห็นด้วย พวกนี้ก็จะเป็นข้างล่างกับสาวหงสาวหงก็ขึ้นไปข้างบนไปขั้นกันอยู่อะในไลฟ์ของป้าน่ะ ก็บอกอย่างนี้ก็ดีแต่ว่าในอัน นั้นคุณสุด สมปองเพิ่นว่าเพิ่นไปถามอีกคนนึง ว่าอัน อยู่ พอดีไปเยี่ยมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเข้าบ้านนู้นข้างนี้เยี่ยมหลายบ้านนะ ก็เลยงงๆว่าเยี่ยมบ้านไหนมั่งนอนนี่ สาวนาลีเพิ่งได้กินแต่กาแฟบ่สาวแหล่เขาไม่แต่งตัว ทำไมไม่แต่งตัวเด้งขึ้นมาทั้งพุ่นผู้ใดบ่ทัน เด้งของป้าพิษก็กดหน้าจอเอาอันไข่ปลา3 เม็ดเด้ออย่าเอาเกินเด้อกระดิ่งแจ้งเตือนการไลฟ์สด บัดนี้เจอไลฟ์สดบัดได้มันก็สิไปขึ้นอยู่ตรงอัน สตอรี่บ่เข้าใจค่ะ <laughs> นางไม่แต่ง นางไหนนางสิริวัลบ่ เนาะสิริวัลคนสวย คุณยายสุปวีนาบอกว่ามาแวะเพิ่มนาทีช่วยกันค่ะอู้ขอบคุณมากนะคะคุณยายขอบคุณค่ะ ก็ได้ไปเยี่ยมหลังบ้านคุณยายแหละเมื่อคืน ไปหาไม่ทัน เปิดอันนี้ที่เปิดเสียงแล้วทีเนี้ย ไม่มีเพลงอะไร สวัสดีค่ะ สวัสดี ป้าพิษไว้แล้วค่ะ กินเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวก็ไอ้นี่อีก รีบกินรีบไอ้นี่ เหมือนกับว่ามีใครมาบ่คือจะเงียบกันแท้ คือเงียบกันแท้พี่น้อง พี่น้องป้าก็อัน นี่ก่อน ตั้งสัญญาณเน็ตทางฝั่งนี้ก่อนมันก็เลย สัญญาณเน็ตไม่มี ดูครั้งคือละครั้งแล้วเขาที่เขาว่าเขาไลฟ์คู่กันน่ะ ไลฟ์เพจกับเฟซอย่างเงี้ย ไลฟ์คู่กันแล้วคนก็เข้ามาดูเขาอย่างเงี้ย ต้องมีคน แต่เดี๋ยวนี้ไม่วิ่ง เราต้องเป็นคนเลื่อนเอง ถ้าไม่เลื่อนมันก็จะวิ่งไปกลับไปกลับไปเนี่ยวน ไอ้คลิปเก่าเรามันก็การเปิดประตูนะ ถ้าเปิดประตูมาลมจะเข้ามาเยอะอยู่แต่ละว่าละอุความร้อนอยู่ในห้องนะแม่เป็นไอเบาๆ มาถึงนี่สาวแลเมื่อนั้นเนาะมันจะช้าเพื่อนก็จะไอ้นี่ออกไปแล้วเรารอสำหรับเพื่อนที่